อย่ามองหน้านะ มองแต่ตัวเลขก็พอเอา อ่า
จริงอะไรกันเออ เออจริงอะไรกัน
นู่ ไหลตกพี่
เออจริง
นู่ตกแล้วพี่
ตัวแล้ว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 ตกตกแล้วตกแล้ว
ยังไอ้นี่ยังอยู่ริมริมพานเนี่ยทำยังไง
เอาลงเลยเอาลงเลยแหละ
เอาเลยไหม เอาลงเลยเนาะ
ให้ก็จึกอีกก็ได้เพื่อมัน
เบื่อ
เอ้ยออกมาแล้ว ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ช่องขุมทรัพย์พญานาคเพจอีสานนิวเพจขุมทรัพย์พญานาค วันนี้นะครับเดินทางมาที่กระท่อมละสังขารหลวงปู่สวงบ้านรุน ตำบลอำเภออาโพนอำเภอบัวเชษจังหวัดสุรินทร์นะครับ ทราบข่าวว่าโค้งสุดท้ายนี้พิทัศน์จะขอ ไก่ไปเที่ยวต่างประเทศนะขอไก่นะขอให้ ไก่จิกตัวเลขนะครับ วันนั้นไก่จิก ไก่กินไปแล้วนะครับ น่าจะเป็นหนึ่งสี่สี่หนึ่งนะครับที่หายไปสี่สองหรือสองสี่น่าจะเลขออกไปแล้วนะครับทุกคน วันนี้นะครับจะขออีกนะครับ ไก่จิกตัวไหนไก่เทวดา ย้ำว่าทำไมต้องเรียกไก่เทวดาทุกคนเพราะว่าที่นี่มีที่เดียวนะครับ เอ็ดว่าที่ไหนมีบางน้องแบบนี้ที่ว่าไก่ ฟักแล้วก็มานอนไม่หยุดไม่หย่อนคือไม่ลงเลยครับคุณผู้ชมไม่รู้ลงตอนไหนบ้างแล้ว คือเป็นเป็นปาฏิหาริย์ที่เกิดขึ้นเราก็ไม่อยากจะบอกว่าปาฏิหาริย์ เป็นหาดูได้ยากแล้วกันนะครับหาดูได้ยากหาน่าจะหนึ่งเดียวใน
สาธุสาธุ เออคนเจ้าวงบานสมโชคสมเรียบเออไงเนี่ย
ในโลกก็ว่าได้นะที่ไก่มานอน
ลูกปองมันเทวดาสมเลขเลียวเลขไทยต้องออกเลยไงเนี่ย
นอนคล้ายนอนฟักไข่นะครับแต่ว่าไม่มีไข่นะครับ เป็นตัวเล็กด้วยเดี๋ยวเราไปดูกันพิทัศน์ทำอะไรเนาะนะครับมาเจอพิทัศน์กำลังทำอยู่พอดีเลยครับ มาดูกันว่าพิทัศน์จะเอาเลขไก่เลยหรือเปล่านะครับ ถ้าเอาเลยก็รอลุ้นกันด้วยกันครับ คนอื่นพิทัศน์จะเป็นถ้าจะเอาเลขก็จะก็ต้องขอหลวงปู่ทุกครั้งนะครับ อ่ะสวัสดีครับพิทัศน์สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับผมจูกะ
วันนี้ทำอะไรเนาะวันนี้
วันนี้มาขอ เลขให้ เอฟ ซี
คนใน เอฟซีแล้ว
ขอไก่ ครับ
อ่ะ ผมมาแปลกเองแล้วเห็นว่าวเลย
<laughs>
ตัวอื่นไม่มีไม่มีปลิวนะ ปลิวตัวเดียว
เอาเมื่อกี้เมื่อกี้โยกทั้งสองเลยพี่พี่มาก็เริ่มหยุด
เออเมื่อกี้นี้ยกทั้งสองเลยป่ะ
ถวายเอ็มร้อยให้ปู่ก่อน
ถวายเอ็มร้อยหลวงปู่ด้วยนะครับทุกคน นี่นะครับกระท่อมตัวนี้ก็คือ เลขที่ตรงนั้นออกเข้าเต็มว่าเจ็ดสองเนาะ
สามหกสอง
สามหกสองอ๋อ
ฟาเอ็ม ถึงไหมนี่
เดี๋ยวเอาเก้าอี้มานะสูงไปทัด
ตำรับตำรา
ไหวไม่ไปเอาก่อนไหม
ไปเอาก่อนก็ได้พี่
คนมาแล้วนะครับทุกคน เลือกไก่นะครับ เดี๋ยวให้ดูแบบชัดๆเลยครับ นี่นะครับ ไก่ไม่ให้ไก่ตัวใหญ่นะเป็นไก่ป่าด้วยนะครับ ไม่ใช่ไก่บ้านนะครับแต่ว่ามา เขาเรียกว่า เอ็ดมากลางคืนเอ็ดยังเห็นอยู่เลยนะครับผู้ชมไม่รู้ลงตอนไหนนะครับ หากินตอนไหนนะครับ น่าจะเป็นไก่จำศีลหรือว่าเรียกจนเรียกไก่เทวดาก็ได้นะครับ เป็นไก่หลวงปู่นะครับทุกคน โอ้พิทัศน์ สูงเกินต้อง ต้องหาเก้าอี้ขึ้น
อู้ อู้หมดแดง
หมดด้วย สู้เพื่อ เอฟ ซี ทุกคนนะครับความพยายาม ตื่นหรือเปล่าน้องไม่ตื่นแล้ว
สาธุสาธุเราเฮ้ย มันเตียวได้จริงจังออยเล็ก งวดวันที่สองนี่ตั้งเล็กเลียวตั้งเล็กไทยเด้อเอา สมจักเล็กได้มานามุกหมดนอตรา
อยู่ตรงไหนนอนนี่หรอหน้า ไม่เห็นเลยสิ กลองจับไม่ถ่ายหรือเปล่าเนาะ
พี่ต้องถ่ายฝั่งโน้น อ่ะจับตาโอ้ดูจึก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 อ๋อจึกจึกจึก
จึง
จึกจึก
กินได้บ่
กินแล้วอ๋อ
จิกเล็กด้วยเด้อ
กินให้อิ่มเด้อ จับติด โดทรมานขนาดไหน
โอ้หมดเลย
เห็นไหม
เห็นอยู่แต่ว่า งัวก็อยู่ทางนู้น
อ่ะข้างในอ่ะ จับตัว นี่นะบาย <laughs> ตั้งจกทำมังจกสั่งข้างจก
เหมือนเขา
มนมนมนล้อมน จากเลย เอฟ ซี อู้ต้องการเออเรา
จะตรงตรง จิกตรงๆเลย
เลขโชคเรียบ
ไม่ใช่กินเลขหรือเปล่า
ไม่รู้แล้วพี่
เคี้ยวยากลืนยากไม่ใช่เลขหรือเปล่า
เดี๋ยวจะเอาน้ำให้ดื่มจิกก่อน สาธุสาธุ ทางเปิดธรรมังเปิดสังขารเปิดนะชาลิติ
อ่ะกระทาอะไรเอามาใช้หมดเลย เพื่อให้ได้เลขจากไก่เทวดา
<laughs> เปิดทั้งลาวเปิดทั้งรัฐบาลเด้อไกล เดี๋ยวเขาว่าโอ้ยสองคนนี้บ้าแล้ว
อ้าวไม่เป็นไรขอให้ได้เลข เอฟ ซี นะ สู้มากเลย
อย่ามองหน้านะ มองแต่ตัวเลขก็พอเอา อ่า
จริงอะไรกันเออ เออจริงอะไรกัน
นู่ ไหลตกพี่
เออจริง
นู่ตกแล้วพี่
ตัวแล้ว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 ตกตกแล้วตกแล้ว
ยังไอ้นี่ยังอยู่ริมริมพานเนี่ยทำยังไง
เอาลงเลยเอาลงเลยแหละ
เอาเลยไหม เอาลงเลยเนาะ
ให้ก็จึกอีกก็ได้เพื่อมัน
เบื่อ
เอ้ยออกมาแล้ว
โอเค
เอฟ ซี ขออนุญาตลงก่อน
ว่าเราจับ
ไหนเอออยู่ดีไหม
นี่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 ริมนี่มันจะร่วงแล้วนะ
โอเคลองเอาเลยพี่รัตอ่ะ
เอาเลยเนาะ
เอาเลยไม่ออกแล้วที่ออกมาแล้ว
เอาเลยเนาะดูก่อน
เอาไว้ก่อนในสองแล้ว
นี่อันนี้ตัวหนึ่ง
ตัวหนึ่งหัวแรก
ครับถ่ายดูก่อน
เราเปิดถ่ายสองตัวก็ได้
แล้วก็กระเตียดอะท้องเอาหมวยหนังกอโม ตัวนี้ดิ ข้าวสาร
ข้าวสารอ่ะไม่เป็นไรเดี๋ยวเอาข้าวสองตัวก่อน
นี่สองตัวนี้พี่เดี๋ยว
ครับ
พี่พี่ถ่ายก่อน
เปิด
เดี๋ยวผมจะหยิบ
มันก็ ติดอยู่นี่เลยบ่
อ่าก็อยู่นี่นี่
อืมอ่ะหยิบเอาเลย
หยิบเลยเนาะ
หยิบเลยนะครับ
เปิดอันนี้ก่อน
เปิดนี่ก่อนตัวแรก สองตัวแรกก่อน เอาสองตัวก่อนก็ได้
นี่ได้ที่หนึ่งเลย
อ่ะโชว์เลยพี่ทัศน์โชว์นี่ก่อน นี่ได้ เอฟ ซี ชัดๆเลยหนึ่งก่อนอ่ะ หนึ่งกับเจ็ดตัวเดียวกันอ่ะ
หนึ่งเด้อ
หนึ่งเลยอ่ะสี่
กูคำกระดอเฮ้ย
เอาไป ทุกคน
เจ็ด
นะ
เจ็ด
เจ็ดทุกคนเจ็ดหนึ่งเจ็ด เจ็ดเจ็ดก็ได้หรือว่าหนึ่งหนึ่งก็ได้แต่เป็นเลขคู่นะใครชอบเลขคู่จัดไป หนึ่งกับเจ็ดตัวเดียวกันเนาะหนึ่งเจ็ดเด้อทุกคนนะครับหนึ่งเจ็ดนะครับไปเที่ยวลาวก็ได้นะก่อนนะครับ หนึ่งเจ็ด อ่ะเดี๋ยวเราสามตัวเขาจะจิกให้หรือเปล่า นะครับอ่ะได้แล้ว
อ่ะมอน
อ่ะได้แล้ว
อ่ะมอน จิก
จิกออกจิกออกจิกเลยจิก จิกออกให้หน่อย
โอ้พี่มดกัด
จิกจิกจิก
<laughs> มดกัดปุ่มกระดอแล้วนะ
เอาจิกเลยจิกเลยทัดเลย จิกเลย ผมกันปงกระดอกผม เออตัวซีโรซียาอะไรเอาบางปูเอ้ย เด็กเมียนกันเลยเต้ กลองคำปงกระดอกเฮ้ย อ่ะ อ่ะไป
เดี๋ยวขึ้นก่อน
ขึ้นก่อนขึ้นก่อน เกี่ยงอ่ะ เอาจิกไอ้นั่นนะอู้
นู่น หนึ่งเอา
หนึ่งแล้วอะไรเนี่ยเหลืออีกสองตัวอ่ะ ออกแล้วแหละจิกแล้ว
อันนั้นเขาจิก ออกจากปากเลย
จิกออกเลยเมื่อกี้นี้
ไอ้ฮอต
ขึ้นหน่อยนึงครับ
เอ็มเอ็มหมดแดกก็เข้าอีกแล้วเนี่ย ยังไม่อิ่มบ่อีกอีก อีกตัวหนึ่งพอ ไอ้ฮอต
อืม ล่างใต้มาล่าง
เออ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 
ออกแล้ว
เออเออ ไหนอีก เออเดี๋ยวดูก่อน
มันขึ้นไหม ตกแล้วได้ตัวหนึ่งแล้ว เอฟ ซี นะครับ นี่
ก่อน ทรมานเนาะ
ทรมานกว่าจะได้เลขเอ้ย
อ่า
เอาเร็วเร็วเร็ว
เปิดผู้ทางเปิดทำมึงเปิดสังขังจักผู้ทางจกทำมึงจก
โจกให้น้อย
ปัก เอา
เจ๊กให้น้อยเออเจ๊
จักเอิ้นเอา
เออ
เอกเอกเอก มดแดงก็กัดหาที่กัดให้ดีๆ สู้เพื่อ เอฟ ซี เอากัดตรงไหนก็กัดไปมดแดงเอา
กัดตรงไหนก็ได้ห้ามกัดหำ
มันก็ใกล้ๆแล้วพี่
กัดไข่หำนี่ อยู่บ่ได้เด้เอ้ย
มันก็ใกล้แล้ว ใกล้แล้วใกล้แล้วโอ้โหอย่าเพิ่งกัดอย่าเพิ่งกัดเอาเลขก่อน
เอ้ยยังไม่ลุกไม่ตก
อย่างพี่มันอยู่ริมๆนี่แหละ
แกไม่จิกไม่ตก
ไก่ป่าล้วนๆเลยเนี่ยไก่ป่าสดๆเลยตัวเล็กนิดเดียว
ไก่ปลาเลยบ่เนี่ยอืม ตัวเล็กแต่ น้องน้องลงตัวไหนพี่ทันนี่ลงเขาลงไหม
อะไรนะพี่
เขาลงช่วงไหนบ้างเนี่ยเคยเห็นลงไหม
โอ้อันนี้ยังไม่เห็นลงเลยพี่ตั้งแต่ เริ่มแรกตั้งแต่พี่อีทเขามาถวายหัวหมู หลังจากนั้นเขาก็ จำศีลมาเลย
ไม่ลงเลย
ครับผมเห็นแต่ไม่กล้าเอาตัวเลขให้ตอนแรกผมมาดู เขาก็ตื่นเนาะ
อืม
เออพอมาครั้งที่สองมาดูอีก ครั้งที่สามก็เอากับพี่เขาก็เลยไม่ค่อยตื่นแล้วทีนี้ขนาดให้จิกอย่างนี้เขายังไม่ไม่โกรธไม่ลกไม่
เฉยเลยเนาะ
เฉยเลย อ่ะ
จิกจิกแล้วแล้วเอออะไร
ติ ชาลิติชาลิติ
อ่ะเอ้ย
อู้ร่วงไปคืนพี่
นะ
กลับไปคืนเกือบตกแล้วเอาอีก
อีกอีกเอาตกน้อยแล้วเอาตัวเลขออก
อ่ะ อีก ยังอีกตัวหนึ่ง
อย่างนี้ตัวนึงเร็วเร็วเร็ว
เอา
ปูพอหน่อยเด้อ
อาจักลูกรู้
แม่นแม่นหน่อยแม่นแม่นหน่อย
จักต่อ จากบานใบตัวแต่กิโยตอสงอรสั
เนี่ยดูดิ
อ่าอีกที เออนะเออจะร่วงแล้ว อีกเออ อีไม่ใช่มันกลืนไปแล้วว่าตัวหนึ่ง
ยานเด้อเนี่ย ตอนนั้นกลืนไม่ใช่ออกเลยบอกสี่สอง
สองไอ้หนึ่งไอ้สองหนึ่งสี่มันออกสองสี่พี่
สองสี่
ออกลาว
ไอ้ที่กลืนไปนะ
ครับ แล้ว ดันผมไม่เขียนเลขสองด้วย
อืม เสียดาย
เอาหันออกเลยไม่ให้ละมั้ง เดี๋ยวก่อนพี่สู้จนได้อีกตัวเลย
ได้
เห็นไหม นี่เนี่ยนะจักไม่ตัวเธอขังยอกได้ น้องพองเนี่ยยืนเอ้า เอิ้นเอ้า จักเล็กนะ เอาพี่จะเอารวกจะรวกแล้วจะรวกแล้วเอานิด
ร่วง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 
นี่นี่คู่
ร่วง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 
เอาเลยไหมเนี่ย เอาเลยไหมเนี่ย
เอาเลยเอาเลยเลยเดี๋ยวมันตก
เอาเอาให้เขาจิกดีกว่า
ให้เขาจิกเอาก็ได้อะ
อ่ะ
เดี๋ยวเขาไม่จิกหรือเปล่า
นี่ นี่ลิ้นนักเคลียเอ้ยนั่นนี่
จิกแล้วได้จิกนิดนึงก็ตก
นี่พี่เห็นไหมขาวๆเห็นไหม
เห็นอยู่
กล้องนะ
กล้องเห็นอยู่
เอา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 ลงมา ฮะอยู่จ้ะนี่นะเล็ก อิ่มเลยพี่ นู่
จะตกใส่เกิน
เกือบ เกือบตกไปคืนแล้วยังยัง
จะเอาก็เลยได้เดี๋ยว
นี่พี่ดูดูนี่ไอ้สองตัวนี่ดูก่อน
เออนี่ขึ้นมาแล้วนี่
นี่มันจะขึ้นนี่เอาเลยเนาะ
เอาเลยเอาเลยเอาเลย
เอาเลยสองเลยเนี่ยเด้อนี่อ่ะ
ขึ้นมาสองอ่ะโอเคนี่แหละพอ อย่า
พอแล้ว
อย่าไปเยอะไปไปรบกวนเขาเยอะอ่ะ เดี๋ยว
นี่ดูตัวแรกก่อน กับปากเอาเลย
อันนี้ตัวเลขจิกตกมาของตัวแรกก่อนเปิดตัวแรกก่อน
หกครับ
ตัวแรกหกเอาเพียดโชว์หน่อย ตัวแรกหกทุกคนอ่ะหก อ่ะ หกอ่ะตัวที่สอง อ่ะเน้นว่าไม่ไม่ได้เอาเลขใครมาเลยทุกคนนะครับเป็นเลขไก่จิกนะครับ สามนะครับหกสามอ่ะ เลขเดิมด้วยนี่ หกสาม หกสามหนึ่ง
หกสามหก
ไม่ใช่ หกสามหกทุกคนหานี่เดาเมื่อกี้นี่ <laughs> เดาเร็วเกินไป หกสามหกอันนี้แหละ หกสามหก เรามาโชว์เลยนะอ่ะวันนี้ อันนี้เลขไก่นะไม่ใช่เลขความฝันพิทัศน์เลขไก่นะทุกคน เป็นเลขไก่นะครับอ่ะโชว์เลยพิทัศน์อันนี้เดินเลขไก่ไก่เทวดานะครับ
ไก่เทวดา อันนี้อันนี้โค้งสุดท้ายเนาะ
โค้งสุดท้ายเลขไก่เทวดาจะเอาแค่นี้นะครับ เราเอาไม่เกินสองครั้งนะครับ
เอ้ย ตัวตัวก่อนเราได้ สองแปดเก้า
สองแปดเก้า
กับ สองหนึ่งสี่
สองแปดเก้าสองหนึ่งสี่อะไรจำไม่ได้เลยเลขชุดก่อน
ครับ ครับแล้วก็อันนี้ครั้งที่สองก็คือโค้งสุดท้าย
โค้งสุดท้าย
หนึ่งเจ็ดกับหกสามหก
หกสามหก ย้ำว่าเลขนี้เป็นเลขของไก่จิกนะครับ
ไก่ แต่ผมต้องกำกับ ตัวนี้ปู่สวงพิทักษ์
อืม
ต้องกำกับ
นะครับอ่ะเป็นแนวทางให้ทุกคนนะครับเลขไก่เราได้แล้วนะครับ
ครับ
ถ้าเข้างวดนี้จะตามให้ทุกงวดเด้อทุกคนนะครับไปอาจจะไปเที่ยวประเทศลาวอาจจะไปคอเขาสัก
ไปพรุ่งนี้ไปลาวก่อน
ไปลาวก่อน
ครับแล้วค่อยตาม เลขท้ายเลขเลขใหญ่
เลขใหญ่
ถ้ามาแบบนี้ก็คือหนึ่งเก้าเหมือนกัน
หนึ่งเก้ากัน
ครับลงมาแบบนี้หนึ่งเก้าเหมือนกัน
หนึ่ง
อันนี้ถ้า ถ้าถ้าในใจผมคือคือเก้า สามเก้า
เก้าสามเก้าบ่
ครับ
เก้าสามเก้าหรือว่า
หกสามหก
เก้าเก้าสามเก้าหกสามหกหรือว่าเก้าหก อะไรก็ว่าไปนะครับตัวหกกับเก้าตัวเดียวกันอ่ะ เอฟ ซี จัดเอาเก่งกว่าแอดมินเลยแล้ว
ครับ อันนี้
อ่ะขอบคุณพิทัศน์ครับผม
<coughs> ครับขอบคุณครับผมขอให้ร่ำให้รวยครับขอไปลาวก่อนเด้อค่อยไปรัฐบาล
ขอบคุณนะครับ ครับผม
ครับอันนี้